ในการใช้ชีวิตหรือในการลงทุนใดๆ สิ่งหนึ่งสำคัญที่สุดก็คือเรื่องของคนรอบข้างแล้วก็คำพูดต่างๆ ที่ปัจจุบันนี้ไม่ได้เหมือนเมื่อก่อนแล้ว ปัจจุบันนี้นอกจากเป็นคำพูดจากคนรอบข้างแล้ว เรายังเจอกระแสข่าวสาร กระแสความเชื่อต่างๆ ที่ถูกมาจากโลกของโซเชียลมีเดียหรือมีเดียต่างๆ มากมาย YouTube Facebook ไอ จี นะครับ นอกจากเมื่อก่อนจะเป็นเรื่องของทีวีเท่านั้นนะครับผมผมบอกแนะนำอย่างนี้นะครับว่าเวลาที่คุณจะเลือกเชื่อความเชื่อใดเข้ามา ขอให้คุณเชื่อความเชื่อของสิ่งที่สร้างพลังให้กับคุณ ไม่ใช่ความเชื่อที่ทำให้คุณดูดพลังออกไปนั่นเองนะครับ หมายความว่าก่อนที่คุณจะมาลงทุน ก่อนที่คุณจะมาซื้อหุ้นหรือก่อนที่คุณจะเริ่มลงมือกับธุรกิจใดๆ ขอให้คุณเลือกเชื่อในสิ่งที่มันจะสร้างกำลังใจสร้างผลตอบแทนให้กับคุณจริงๆในอนาคต แล้วจุดๆนั้น ถ้าคุณเลือกเชื่อแบบนั้น ผมมั่นใจว่าวันหนึ่ง สิ่งสิ่งนั้นมันจะดึงดูดเงินหรือดึงดูดความสำเร็จมาให้คุณนั่นเอง เวลาคุณเข้าไปทำงานที่หนึ่ง ถ้าคุณไปเจอกับหัวหน้างาน คุณไปเจอกับเพื่อนร่วมงานที่มี attitude หรือความคิดที่บวก ทุกอย่างทำได้ ทุกอย่างสำเร็จเพื่อน ทุกอย่างโอเคหมด คนนั้นออกไปจากที่นี่สำเร็จเป็นอย่างนั้น ร่ำรวยเกษียณอายุตั้งแต่อย่างวัย ถ้าเราเชื่อแบบนั้นเราจะมีกำลังใจในการทำงาน และเราคิดว่าทุกอย่างมันเป็นไปได้ แต่ถ้าเราอีกเชื่ออีกแบบหนึ่ง เราไปเจอพนักงานคนหนึ่งที่ห่วยทำงานไม่ดีอยู่แล้ว พอเราไปคุยกับเขาบอกทำไปเรื่อยๆทำไปวันๆหนึ่งน้องไม่ต้องไปซีเรียสหรอกดูที่คนออกเยอะแยะ น้องคุณไปเชื่อแบบนั้น มันจะเป็นสิ่งที่ดูดพลังคุณมากเลย เหมือนกันในการลงทุนโลกการลงทุนในตลาดการเงินตลาดหุ้นต่างๆ เวลาคุณไปฟังนักวิจารณ์นักวิเคราะห์หรือผู้ที่ให้คำแนะนำที่ไม่ได้ตรงกับสิ่งที่คุณต้องการจะได้กำไรจากมัน หรือมันดูดพลังคุณ คุณควรจะพยายามหลีกเลี่ยง ผมเคยเจอกับตัวเองมาหลายเคสนะครับ เวลาผมบอกว่า เอ๊ะ เราลงทุนในตลาดหุ้น ก็จะบอกว่าไม่ดีจะดีเหรอ หลายคนเจ๊งมา หลายคนไม่ประสบความสำเร็จ หลายคนต้องเสียเงินเสียทองไปมากมาย ถ้าผมเลือกฟังแบบนั้น ผมจะไม่มีการลงทุนใดๆเกิดขึ้นเลย แต่ผมไม่ได้เลือกเชื่ออย่างนั้น เพราะอะไรครับ พอบางครั้งเราถามกับคนที่เราไปคุยด้วยเขาตัวเขาเองเขายังไม่ได้ลงทุนอะไรเลย เขายังไม่เคยทำสิ่งนั้นเลยด้วยซ้ำ เพียงแต่เขาว่ามาเขาว่ามา เพราะฉะนั้นในโลกปัจจุบันที่ข้อมูลข่าวสารเยอะแยะมากมาย ความเชื่อต่างๆที่พยายามเอามาแชร์ พยายามมาสอนกันในโลกปัจจุบันเนี่ยมากมาย ขอให้เราเลือกรับแต่สิ่งดีๆ เลือกรับแต่สิ่งที่สร้างพลังให้กับคุณ อย่าไปเลือกรับสิ่งที่มันดูดพลังและดูดกำลังใจของคุณ เป็นกำลังใจให้สำหรับนักลงทุนทุกท่าน ผมนิษณากิจทองคำ แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ